เมื่อยืดขึ้นมาใส่บาตรไม่ได้ ก็ย่อลงไปรับก็ได้ไม่มีปัญหา เมื่อความแก่ชรามาเยือนก็เป็นธรรมดา เราจะไม่ทำปัญหาให้เป็นปัญหาเมื่อช่วยกันแก้อย่างนี้ บิณฑบาตตามริมถนนเนี่ยรถวิ่งแบบเฉียดไปเฉียดมา ใกล้เหลือเกิน นะซึ่งก็บางคันก็เบาให้นะบางคันก็ไม่เบาด้วยแล้วก็ยังแบบวิ่งเฉียดเฉียดไปเลย ก็เรียกว่าต้องเสี่ยงตายกันทุกวันทีเดียวนะไม่ทราบว่าวันนี้ไปแล้วจะได้กลับมาครบไหม นะคือแขนขาครบไหมหูตาครบไหม หรือว่าจำนวนรูปที่ไปด้วยกันเนี่ย เณรบางรูปจะหายไปบ้างหรือเปล่าพระบางรูปจะหายไปบ้างไหม อีกทั้งเศษแก้วเศษกระเบื้องตามริมถนนที่บางคนเขาก็โยนขวดทิ้งไว้ ก็ทิ่มตำเท้ากระเบื้องหักในคาอยู่ในเนื้อก็ตั้งหลายครั้ง นะซึ่งไปแต่ละวันก็ต้องพิจารณา นะพิจารณามรณสตินะว่าเราวันนี้ อาจจะไม่ได้กลับมาอาจจะกลับมาไม่ครบ ก็ดีเหมือนกันนะเป็นการเจริญสติไปด้วยในตัวแต่ปกติอาตมาก็จะบิณฑบาตสายในซอยซึ่งไม่ไม่อยากเดินริมถนนซึ่งอันตรายเหลือเกิน แต่ช่วงนี้มีพระบวชใหม่กับเณรสามรูปก็เลย พาเณรเดินตามริมถนน มาบ้านของโยมของพระใหม่ ก็ขอเจริญพรเป็นกำลังใจสำหรับการใช้ชีวิต ภาพเหล่านี้โยมแม่ของพระใหม่เขาถ่ายไว้และส่งมาให้ขออนุโมทนา จะไปไหนมาไหน ก็อย่าไปด้วยการแบกร่างกายที่รู้สึกว่าทำไมมันเจ็บเข่าเหลือเกินเจ็บขาเจ็บเอวเจ็บหลังเจ็บไหล่ปวดหัวปวดตา ทำไมคนอื่นไม่ปวดเขาก็ปวดกันทั้งนั้นแหละโยมเขาก็เจ็บกันทั้งนั้นแหละโยมเพียงแต่เขาไม่ได้เล่าให้เราฟังเขาไม่ได้ขี้บ่น ไปด้วยจิตใจที่ผ่องใสเบิกบานนะโยมนะร่างกายมันก็เป็นของมันแบบนี้แหละ ไม่ต้องไปนั่งบ่นว่าทำไมเราเป็นคนอื่นไม่เป็นคนอื่นเขาก็เป็นแต่เขาไม่ได้เล่าให้เราฟังเท่านั้นเอง นะเราก็ไปด้วยจิตใจผ่องใสเบิกบานเอาสิ่งที่มันเป็นทุกข์นี่แหละที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ากายนี้มันเป็นรังของโรค มันมีอะไรบ้างล่ะที่สวยงามน่ารักน่าใคร่ไม่มีเลยมีแต่ความสกปรกโสโครกเจ็บปวดตลอดเวลาแทบไม่มีสุขเลยมีแต่ทุกข์ที่มันเบาลงก็ไปคิดว่ามันเป็นสุข ไม่สุขเลย ไปด้วยจิตใจที่ผ่องใสนะรู้ทันเขาว่านี่แหละเพราะกิเลสที่เรามีนี่แหละพาให้เรามาเวียนเกิดเวียนตายต้องมีร่างกายอย่างนี้ไม่จบไม่สิ้นขอเจริญพรเป็นกำลังใจ ให้ใช้ชีวิตอย่างมีกำลังใจ จะไปไหนมาไหนก็ไปด้วยใจที่ผ่องใสเบิกบานนะโยม สาธุ